Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yeah.
เอ ศุภชัย เปิดตลาด A fair อร่อยเกรดเอ อลังการงานสร้าง สามสิบ เมษายนวันที่ หก พฤษภาคมที่เซ็นทรัลเวสเกต แฮปปี้มีความสุขมากๆสำหรับผู้จัดละคร ผู้จัดการดาราและนักทำอาหารขายอาหารคนเก่งเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรเพราะได้เปิดธุรกิจใหม่เปิดตลาด A fair อร่อยเกรด เอ by เอ ศุภชัย ไปเรียบร้อยแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่เซ็นทรัลเวสเกตท่ามกลางเซเลบดารารับเชิญมาร่วมแสดงความยินดีมากมายอาทิมิก ทองระย้า เด่นคุณงามเนตร ยูโดธรรม์ธัช เอส กันตพงศ์ จิณณ์ จิณณะ อแมนด้า ออบดัม แอนโทเนีย โพซิ้ว เนยโชติกา กระแตศุภักษร แก๊ปชนกสุดา ติ๊ต๊ะ ชญานิศ ตั๊กแตน ชลดา เฟิร์ส เอกพงศ์ มินน่า แก้วทิพย์ หล่งลี่ ยุ่น ภูษณุ ตาต้า ตฤณภัทร เหม่เหม ธัญญวีร์ และอินฟอลูตัวท็อปอย่างพัมกิ้น ธรรมชาติ ป้าตือ สมบัติ น้ำเพชร อิสรี ปิงลี่เฟมัส อ้อมกอดและอีกมากมาย โดยพี่เอเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆ เพราะความฝันอีกอย่างหนึ่งเป็นความจริง พี่เออยากเปิดตลาดขายของมานานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กไปเดินตลาดขายของแล้วมีความสุขมาก โดยหลังจากที่เราทำธุรกิจอาหารครัวบ้านเอก็เลยได้สานฝัน เปิดตลาด A fair เป็นธุรกิจที่ทำเพราะอยากขายด้วย แล้วก็อยากได้มาเจอเพื่อนได้มาปาร์ตี้กันนัดเพื่อนมาขายของได้รวมหมวดหมู่อาหารหลากหลายบางคนที่ไม่ได้มีหน้าร้านแต่อาหารอร่อยก็ได้มาออกร้านให้คนได้ลิ้มรสชิมกัน คนทั่วไปก็ได้ชิมอาหารอร่อยร้านใหม่ๆนอกเหนือจากครัวบ้านเอก็ยังมีร้านอร่อยอีกมากมายกว่า ห้าสิบ ร้านร้านอร่อยมากๆบรรยายไม่หมดอยากให้มาซื้อมาชิมกันที่สำคัญมีกิจกรรมสนุกๆเกือบทุกวัน อย่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็มีการประกวด หนูน้อยหมูเด้ง เต้นโชว์ชิงทุนการศึกษามีทิสาวริดอทิสาและรัศมีแขมาร่วมเป็นกรรมการด้วยแล้วแต่ละวันที่เอก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักๆมาให้ชมกันด้วยชิมช็อปโชว์โดยเฉพาะวันที่ หก พฤษภาคมก็จะโชว์คู่กับนักร้องก้านทองทุ่งเงินสนุกมากพลาดไม่ได้เลยค่ะ ใครที่เป็นสายกิน สายติ่งศิลปินรับรองไม่ผิดหวังมาเปิดตลาดใหม่ A fair อร่อยเกรด เอ กับพี่เอ ศุภชัยเจอกันวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตมีกิจกรรมสนุกและอาหารอร่อยทุกวัน
อ่ะโอปอไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ยสามสองหนึ่งเริ่มใหม่เออ
<laughs>
โดนคนมันคนมัน
บาจาง
อ่ะ
สวยเหมือนกันเข้าใจค่ะ
เออ
อ่ะอ่ะแอนโทเนียค่ะยังรู้สึกไงบ้างที่น้องสาวเราถูกแต่งตั้งไป
ค่ะ
Miss World Thailand
ค่ะก็ภูมิใจในตัวน้องค่ะแล้วก็อยากแสดงความยินดีให้น้องด้วยค่ะที่ได้ถือตำแหน่ง Miss World Thailand นะคะแล้วก็ได้ถือสายสะพาย Thailand อีกรอบหนึ่งนะคะก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าแอนเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่น้องจะได้คว้ามงฟ้ามงแรก
อืม
กลับมาให้คนไทย
อืมในในตอนที่น้อง อ่าจะได้ไปมีการมาพูดคุยปรึกษาเราบ้างไหม
มีบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆแอนไม่ได้อยากให้คำแนะนำเยอะอยากให้น้องไปแบบแบบ free free ไม่ต้องกดดันอะไรเลยเพราะว่าน้องเก่งมากอยู่แล้วทุกคนก็เห็นความสามารถของน้องบนบนเวทีแล้วนะคะก็อยากให้น้องเป็นตัวของตัวเอง
อื มอืม อืม
enjoy แล้วก็เปิดใจสำหรับแบบ culture แล้วก็ environment ที่ที่นู่นด้วยค่ะก็ให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
อืม
อืมและใน part ของเราอ่ะเราเรื่องการตามมงกุฎอย่างเงี้ยเรายัง
ยังมีอีกไหมบางคนเขาเชียร์เราไปมงฟ้าเนี่ย
ไปไหมหรือว่าเรารู้สึกว่า มันที่สุดในชีวิตเราแล้ว
เออ
หนูใกล้จะสามสิบแล้วค่ะ
<laughs>
ค่ะมันเป็นเรื่องของอายุด้วยค่ะหนูแบบไม่อยากจะพูดแต่ว่าอายุมันเยอะค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
เออ เออ
และ passion การเป็นนางงามของเรามันมันมันหยุดที่
เออมันยังมีไหม
รองสองหรือว่ามันยังมีอยู่หรือมันยังไงอยู่
จริงๆ passion ในในในเรื่องของนางงามก็จะไม่ได้หยุดมี passion ในเรื่องนี้เพราะว่าแอนเชื่อว่าการเป็นนางงามมันเป็นอะไรที่เราถือด้วยกับในในใจของเราเสมอนะคะ
อืม อืม
การที่เราเป็นนางงามก็ยังเป็นมนุษย์ที่ทำตามปกติเราได้แค่เพียงแค่เราช่วยเหลือสังคมเป็นตัวของตัวเองเราก็ใช้แพลตฟอร์มของเราเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ดีด้วยค่ะก็ถ้าถามว่าจะไปประกวดอีกไหมคงไม่แล้วค่ะเพราะว่าไม่มีใครเลือกเราแล้วเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วแต่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาได้แล้วก็เป็นเป็นแบบที่รุ่นพี่ก็ได้ค่ะที่แบบคนมามาถามมามา
อืม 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 อืม
train หรืออะไรก็ได้
เราเราประกวดไม่ได้แล้วแล้วเราเป็น mentor ได้ไหม
เออ
ถ้ามีโอกาสก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องต้องให้ผู้ใหญ่มาเลือกเราก่อน
เออ เออมีมีติดต่อ
แสดงว่าเราก็ได้เห็นข่าวใช่ไหมว่าเราเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่หลายคนพูดถึงว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งใน
เออ
mentor ของ The Face
<laughs> เห็นเห็นทางเพจเอ่อต่างๆแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เห็นความสามารถของแอนแล้วเห็นแอนเป็นแบบในฐานะ
เออ
mentor ได้ก็
เออ
ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
มีมีนึกภาพตัวเองไหมถ้าเราต้องไปไปไปเป็นคู่กับพี่เกดอย่างเงี้ยไหวไหม
คู่กับพี่เกดเลยค่ะถ้าเราเป็นแบบ
ไม่
mentor แบบ
เออคนละฝั่ง
ที่อุ้ยคนละฝั่ง
<laughs>
ตัวแม่เลยนะคะตัวแม่ที่แบบ
เออ
อยู่ตั้งแต่หนูอยู่ในเฟซด้วยคือมันเป็นอะไรที่น่าจะแบบน่ากลัวแต่ว่าเราทำได้ค่ะถ้าเราแบบ
เออ เออ เออถ้าได้โอกาส
ใช่ถ้าเรามีโอกาสเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เราทำทุกอย่างได้
อืม อืมแต่คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อมาใดๆใช่ไหมแอนในเรื่องของ
ก็ก็ยังค่ะก็รอรอให้ถ้ามีโอกาสก็ได้เลยค่ะ
อืม อืม อ่ะแอนขออนุญาตถามถึงเรื่องในตอนวินาทีที่โอปอโดนประกาศปลดอืม
ค่ะ
จากรองอันดับสามคือจริงๆแล้ว
อ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะอะไรนะคะ
อ่าโอปอโดนประกาศกองแม่ปลดจากรองอันดับสามอ่าจริงๆในเรื่องของตอนที่เราประกวดเวทีใหญ่มันมีเรื่องของการเซ็นอะไรใดๆไหมสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนมง
อ่าฮะอ่าโอเค ค่ะ เอ่อก่อนที่เราไปประกวดนะคะแอนเชื่อว่าในทุกเอ่อทุกเอ่อเวทีจะมีเอ่อสัญญาที่เขียนว่าโอเคเราลงสมัครนู่นนี่แต่ว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้วก็ทางแอนไม่ได้มีที่ต้องเซ็นอะไร
อืม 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 อืม
ค่ะก็เสียใจกับน้องด้วยแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปโฟกัสในเส้นทางใหม่ของน้องมากกว่าเพราะว่าจริงๆมันมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องของของ
อืม
business เราไปไปจัดการกับมันไม่ได้ไป
อืม
control มันไม่ได้มันอยู่ในมือของคนอื่น
อืม อืม
ก็ให้ให้น้องไปในเส้นทางใหม่
อืม
อ่ะถามนิดหนึ่งเรื่องดราม่าเนาะแอนเรื่อง อันฟอลโล่ อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อเอ่อ
วีณา
วีนา
อ๋ออ๋ออ๋อ จริงๆแอนไม่ไม่ค่อยติดตามดราม่าเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าแบบผ่านๆก็จะเห็นบ้างถ้าแบบเป็นรูปตัวเองก็จะหยุดอ่านนิดนึง
อ๋อกดไลค์หน่อยนึงอย่างนี้เหรอแล้วเป็นรูปตัวเองอ่ะ
มันมันไม่ไม่ได้กดไลค์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าเราชื่ออะไร แต่ว่าก็ก็ก็เห็นบ้างค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ถ้าเขาอยากทำตามที่ที่เขาเชื่อว่าต้องทำเพื่อที่จะได้มงก็ตามใจเขาเลยค่ะแอนไม่ได้ติดอะไรเลย
อืมจริงจริงๆมันก่อนหน้านี้คือเขาก็ follow เราปกติใช่ไหม
ใช่
อืมอืมแต่เรางงว่าวันหนึ่งเขาไม่ follow เรา
จริงๆแอนแอนไม่ค่อยได้ดูพวก follow ของแอน แต่ว่ามีมีมีเพจอันนึงที่แบบลงรูปว่าเขา unfollow เราเราก็งงไปนิดนึงว่าอ๋อเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลย
อืมอืม อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะจริงๆเรื่อง follow แอนไม่ได้คิดไม่ได้คิดมากค่ะ เพราะว่า validation ของภายนอกมันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ
อืมอืม
อืม
ไม่งั้นพี่ถามความสัมพันธ์มันจะหายไปมาตาม unfollow ไปหรือว่าความสัมพันธ์มันยังอยู่แต่แค่ unfollow กันเฉย
มันก็แล้วแต่คนนะคะ จริงๆแอนก็ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับวีณาอยู่แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากค่ะ ถ้าถ้าเขาต้องทำแบบนั้นก็ไม่เป็นไรไม่แอนไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรเลย
ๆอ่าพี่ถามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหมลูก
อะไรนะคะ
ถามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหม
ก็งงค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ unfollow ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็ไปไป
ฮัลโหล
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นได้มีการพูดคุยกัน
ไม่ไม่มี
ไอ้ยังขออนุญาตถามในเรื่องของกรณีที่มีการแบบ
ปุ๊บปุ๊บ
เอ่อเรื่อง
ผู้จัดการ
ใครนะคะ
ของเรื่องเรื่องการ
กองผู้จัดการกองของ
เหมือนจะเป็นอดีตผู้จัดการแอนคนเก่า
เรื่องเงิน
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเราได้รับผลกระทบตามที่มันเป็นข่าวมาไหมที่แบบว่า
เออเราเคยมี มีตรวจสอบอะไรย้อนหลังบ้างไหมในใน
หักหัวคิวอะไรเงี้ย
part ของ
ว่าเขามาปรึกษาอะไรนะคะคำถาม
เขาเอ่อ
สมมติสมมติอ่ะเขาเขาหักหัวคิวไม่จ่ายตามจริงที่อะไรอย่างเงี้ยมันเรามีผลกระทบไหมตรงนั้นน่ะ
อืม
ณวันที่เขาเราสนิทกับเขาเรารู้จักกับเขาอะ
ก็แอนแอนได้ยินข่าวบ้างค่ะก็ไม่ขอขอไม่พูดในเรื่องด้านนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าแอนก็ไม่ได้รู้เรื่องเต็มๆก็ขอให้ทุกอย่างมันปล่อยปล่อยไปแล้วก็ถ้าใครทำผิดก็ยอมรับเต็มๆไปนะคะ
อืม
ก็แค่นั้นนะคะ
คือตัวเราไม่เคยโดนในใน part ที่เคยทำงานกับเขาเออ
เรื่อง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 ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราได้ยินมาตัวเราเคยประสบปัญหานั้นไหม
เออ
เคยโดนด้วยตัวเองไหม
ทั่วไปใช่ไหมคะ
สมมติเขาจ้างเราสองแสนห้าเราถึงเราแค่แสนแปดอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อก็ไม่ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างนี้
ใช่ค่ะยังไม่ได้เช็คค่ะ
อ๋อแต่จะมีการกลับไป recheck อะไรใดๆไหมในใน part ที่เขาเคยทำงานกับเราอ่ะ
เราก็ก็ต้องเช็คอยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเขาทำกับคนอื่น
อืม
เราอาจจะต้องแบบมามาเช็คกับตัวเองว่าเขาเขาทำกับเราด้วยหรือเปล่า แต่ว่าแอนเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้แต่แต่ต้องต้องก็ต้องเช็คด้วย
อืม อืม อืม
แล้วอย่างนี้ทางต้นสังกัด ที พี เอ็น ว่ายังไงบ้าง
พอมันเกิดการนี้เขาได้มีการตรวจสอบให้เราด้วยไหมว่าเพราะว่า
ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแอนยังไม่ได้คุยกับทางทางกองเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าทางกองก็ยุ่งในในการประกวดของน้องโอปอลด้วย ก็ถ้ามีเวลาอาจจะต้องกลับมามามาเช็คมาเคลียร์ด้วยกัน
อ่าคือแอนก็ยืนยันว่าใครใครสร้างเรื่องอะไรก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นไป
ใช่ค่ะ ถ้าเราทำผิดก็ยอมรับด้วยนะคะ ว่าเราทำผิด
ยอมรับด้วยนะคะ
เออ
อาจจะพูดผิด เพราะว่าเราไม่พูดไม่ค่อยชัด
เออ เออ
ไม่มีคำไหนไม่ชัดเลย
ก็อาจจะแบบเรียงคำผิดก็ได้
ไม่มีคำไหนไม่ชัด เอาเรื่องคำเออ
หนูแค่เป็นลูกครึ่งค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
อ่ะเพราะเพราะฉะนั้นฝากถึงมีมวันนี้ในอนาคตหน่อยค่ะหลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเป็นมีมแน่นอนวันนี้
มี ก็ ก็ขอให้ทุกคนเอาไว้เป็นบทเรียนรู้นะคะว่าทั่วไปในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้ หวังหวังร้ายกับใคร แต่ว่าถ้าเราทำอะไรผิดก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้เป็นคนดีค่ะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ เออแค่นั้นนะคะ
ไม่